วันนี้เรามาพูดกันถึงบัญญาบาร,รมีคือบาร,รมีที่สี่ดีไม่ดีก็อาจจะยกเลิกกันไปเส้นเลยถึงบาร,รมีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าถึงปัญญาบาร,รมีแล้วก็ควรจะจบกันได้เพราะปัญญาบาร,รมีนี่เป็นบัญญาครอบจัก,กรวาลถ้าเรามีบัญญาิเสียอันเดียวบรรดาท่านพุทตบริษัท อย่างอื่นใดทั้งหมดไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าปัญญานี้เหมือนกับรอยเท้าช้างรอยเท้าสัตว์ทั้งหลายที่ในป่าจะเหยียบลงไปก็เล็กกว่ารอยเท้าช้างทั้งหมดจากนั้นในมรรคแปดองสมเด็จพระบรมสุคตจึงเอาสมาทิฏฐิคือตัวปัญญาเป็นที่ตั้งอยู่ตัวหน้า การที่เราจะรักษาศีลได้จะมีสมาธิได้จะให้ทานได้จะทรงเนคขมะบร,รมีวิทยบร,รมีขันติบร,รมีสัจจะบร,รมีอธิฐานนบร,รมีเมตตารูเบขาบร,รมีทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวปัญญาตัวเดียวเพระาะอาศัยที่เรามีปัญญาเท่านั้นเราจึงทรงได้ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ทรงไม่ได้ ปัญญาตัวนี้ก็จึงจัดว่าเป็นปัญญาตัวสำคัญแยกไว้เป็นสองปัญญาด้วยกันคือปัญญาที่เป็นโลกีกับปัญญาที่เป็นโลกุตระปัญญาที่เป็นโลกีก็รู้เรียกว่ารู้จักตัวรอดเป็นยอดดีในเรื่องการธรรมาหากินอารมมาจะไม่พูดจะพูดแต่จะเพาะปฏิบัติเพื่อ,อตัวรอด จากอาวัยภูมิก่อนนี่คนดีเขามีปัญญาจริงๆเขาจก็จะมองเห็นว่าการให้ทานเป็นของดีและการให้ทานเนี่ยเป็นการผูกมิตรดึงกําลังจิตของคนให้เข้ามาเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันดีวกว่าการทําลายคนที่ให้ทานไว้เสมอนิบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ไปที่ไหนย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ให้ทานเนไม่แต่คนที่มีสันดานเยี่ยงเทวทัตเท่านั้นก็มีอยู่ในโลกนี้ไม่น้อยเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นคนประเภทนี้มีแต่ความอักตัญยูไม่รู้คุณคนเราก็ต้องใช้ปัญญาหลีเกเลี่ยงเสียถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดาเราจะยกยออกันมาว่านี่เป็นกฎคงกรรมเพราะเราโง่เกิดมาในโลกเพราะคำว่าโลกแปลว,ว่ามีอันที่จะต้องชิบหายไปไม่มีอะไรเป็นการทรงตัวเอาแน่นนอนจะไม่ได้แต่นี้คนที่มีปัญญาจริงๆจะได้คิดว่าการให้ทานเป็นการสงเคราะห์ เขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณก็ช่างเรามีความสมบายใจเพราะการให้ทานก็แล้วกันอย่างนี้เรียกว่าปัญญาเอาตัวรอดเรียกว่ารู้ตัวรอดเป็นยอดดีนี่คนที่มีปัญญาก็ทราบโดยว่าศีลเป็นของดีเพราะปกติเรามีความต้องการความสุขในด้านไหน ออก็ด้านที่เรียกว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามาทำร้ายเรามันลักมาขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของเรามายื้อแย่งความรักเรามาโก,กหกมดเท็จเราแล้เราไม่ต้องการความเป็นบ้าถ้าเราทรงสินไว้เราก็จะพ้นจากเหตุทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้หรือคนทั้งหมดรักษาได้ทุกคนก็จะมีความสุข ยิ่งไปกว่าน,นั้นตัวปัญญาก็มองเห็นว่าถ้าเราทรงศีลบริสุทธิ์แล้วอบายภูมิเราไม่ไปตายเรามีความสุขนี่เรียกว่าปัญญาขั้นรักษาตัวรอดเป็นยอดดีมาในนี่นนคัมมะบาร,รมีคือการระง,งับนิวรธายังไม่ตัดทั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อทําจิตใจของเราให้มีความสุขทำอารมณ์จิตให้เยือกเย็ยน ื่อจิตมีความสุขจิตมีเยือกเย็นก็เป็นที่พอใจของเราคนมีปัญญาจึงจะทรงเนธธรรมบารมีได้เห็นว่าเนคธรรมบารมีเป็นของดีส่วนวิริยะบารมีปัญญาก็มองเห็นว่าจิตใจของเรามันซามอยู่เป็นปกติเราก็ต้องฝืนอารมณ์ข่มจิตใช้ความภาคเพียรที่จิตมันจะไหลลงต่ำแล้วก็ดันขึ้นมาสูง จิตจะลงไปหาความชั่วแล้วก็พยายามดันเขาหาความดีต้องมีความเพียรนม่มีปัญญาเท่าตัวเดียวปัญญาเห็นว่าความเพียรในการที่กั้นจิตไม่ไปสู่ความชัว่วให้ทรงตัวไว้ในความดีเป็นของดีจึงทรงวิทยาบารมีไว้เป็นปกติใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณากรรมที่เราทําทำด้กายกรรมวบจีกรรมมโกนกรรมมันก็เหมือนกัน ให้ปัญญาพิจารณาก่อนแล้วจึงถามว่ามันดีหรือมันชั่วนี่มีปัญญาตัวเดียวมันก็พอแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเขาเรียกว่าบารมีครอบจักรวาลสําหรับด้านคันติความอดทนต่ออารมณ์ที่เราไม่พอใจจะเป็นความทุกข์ความกระทบก,กระเทือนเกิดทางกายและทางใจก็ช่างเราทรงคันติความอดทนไว้ พราะเราเชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าถ้าเราอดทนเข้าไว้ไม่ปล่อยให้จิตใจมันไหลไปสู่ความชั่วไม่มัวเมาในขันห้ามากเกินไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าท่านผู้นั้นมีสุขท่านในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพบปัญญาก็จะมองเห็นใน้ชัดแต่ก็ด่าเรามาเราก็ด่าเข้าไปเรื่องการด่ามันก็ไม่จบ ถ้าเขาด่าเรามาเรานิ่งเสียการด่ามันก็จบพราคนด่ามันเหนื่อยไปเองนี่ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆไม่มีปัญญาแล้วดันสัจ,จบรรมีก็ครบทนเต็มกําลังใจเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฉลาดใช้ปัญญาพิจารณาดูแล้วว่าสิ่งใดมันดีสิ่งใดมันชั่วอะไรก็ตามเป็นเหตุของความชั่วเราตั้งใจไว้แล้วมีสัจจะ เราจะส่งความจริงไม่ว่าความชั่วเราจะไม่ทำให้มายุ่งกับใจของเรานี่คนปัญญาก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าอะไรมันเป็นจุดหมายของความชั่วหรือความดีไม่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นของดีแน่แล้วก็ตั้งใจตั้งสัจจะไว้ว่าเราจะไม่ยอมละความดีตัวนี้เป็นสัจธรรม อย่าทรงทานทรงฉินทรงเนตขธมะเขาไว้มันเป็นผลของความสุขแล้วก็มีความจริงไว้เฉพาะเท่านี้เท่านั้นเนี่ยสายปัญญาเท่านั้นเป็นตัวเป็นตัวควบคุมแล้วมาอดิฐานบารมีเราตั้งใจเข้าไว้แล้วนี้ว่าเราจะไม่ยอมทําจิตใจของเราให้ไปสู่ความชัว่วเราจะไม่ยอมให้จิตของเราเคลือ่อนคลายเคลื่อนไปจังจากหลักขอจิตที่เราปาักเขาไว้ แล้วปักไว้ตรงไหนแล้วปักไว้บัดหนึ่งเราจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เราจใจทานเป็นปกติเราจะมีเมตตาอยู่เสมอเราจะไม่มวมเมาหรือไม่ยอมเป็นท้ายของนิวรณ์ทั้งห้ารายการในด้านเนมะธรรมรมีอารมณ์ตัวนี้ปักไว้ตรงไม่ยอมขยับขยื้อนมันก็หลักที่ปักแน่นแล้ว อย่างนี้ก็ชีวะเราเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแต่ต้องอาศัยปัญญาเขา้าควบคุมนี่สิ่งน่้งหลายเหล่านี้จะมีได้ก็เพราะอาศัยปัญญาเข้าควบคุมมาตัวเมตตาบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าว่าเราขาดปัญญาสีตัวเดียวเมตตาก็ทรงอยู่ไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราเมตตาในเขาแต่บางที เมื่อหลายหลาย่าวอาจจะมีเป็นจนํานวนมากที่เรากลายไปพบกับคนอากตันยูที่ไม่รู้คนไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นปัจจัยของความดีหรือความชั่วเมื่อตายเขาแล้วเขากลับอากตันยูสนน้องตอบด้วยความโหดร้ายแต่ถ้าว่าใสายคนที่มีปัญญาเท่านั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะถือว่านี่มันเป็นโลกธรรมบรรดา นินทาแแสดงสาความสุขความทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกที่เราต้องมาเกิดมากระทบกระทั่งเพราะกับคนที่หาความดีไม่ได้ไม่รู้จักคุณคนทำความดีมองไม่เห็นความดีก็เพราะอาศัยเราโง่คนที่มีปัญญาเขาไม่โทษคนอื่นเขาโทษตัวเอง ว่าเพราะอาศัยเราโง่มาในชาติก่อนในการก่อนเราไม่ส่งความดีเข้าไว้เราไม่แสวงหาความฉลาดเราจึงได้ตกมาเป็นทาตของกิเลสตัณหาอุป,ปาทานและกุศลกรรมต้องกลับมาเกิดใหม่นี่คนที่มีปัญญาเขาคิดอย่างนี้แทนที่จะไปเจ็บใจคนที่สร้างความไม่ดีเป็นอกตันยูไม่รู้คน,คน มีจิตประกอบไปด้วยอกุศลแทนที่เขาจะคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาไม่คิดคนที่มีปัญญานะ่ยไม่คิดอย่างนั้นมาโทษตัวเองว่าเราเป็นโง่เกินไปถ้าเราฉลาดเชื่อคําสั่งสอนงองค์สมเด็จพระจอมไตรเราไปนิพพานเสร็จแล้วมันจะมีอะไรและบรรดาท่านพุทธบริษัทมันก็ไม่มีอะไรอีกสําหรับด้านอุเบกขาบรมี นี่ใช้ปัญญาเขาควบคุมคุมจิตใจขขงเหล่านี้เฉยเข้าไว้อะไรที่มันเกิดขึ้นผิดธรรมผิดวินัยแล้วเป็นไปเพื่อความทุกข์จิตใจจะหาความสุขไม่ได้ถ้าเราไปเกาะเราก็ใช้ปัญญามาเป็นเครื่องพิจารณาว่าแล้วงนี้ว่าเราอยู่ในโลกถ้าเราหมุนไปตามนั้นเราไม่วางเฉยเสียไม่ทรงตัวเฉยเข้าไว้จิตใจก็จะประกอบไปได้อกุศล การที่เราต้องการปฏิบัติตามกระแสพระสัตธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลต้องการเป็นประโภนดาศิธาคานาคารหารันมันจะเป็นได้ยังไงและเมื่อมีอะไรที่ไม่ชอบใจไม่ถูกใจก็ถือว่าช่างเถอะตามเดิมวางเฉยเข้าไว้ นี่ปัญญาที่ฉันใช้แบบนี้ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ไหนเป็นปัญญาที่ได้รูดจากรักษาตัวรอดเป็นยอดดีเท่านั้นยังไม่พ้นอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลและกรรมตอนนี้เราไม่ใช้ปัญญาเบื้องสูงกันเอาเป็นตัวจบูกนง่ายๆนี่จบบาร,รมีกันเส้นเลยก็ดีปัญญาใช้ทานบาร,รมีเราใช้ในด้านไหน การที่เราจะให้ทานบรรดาท่านพุทธบริษัท่หลายเท่าเรามีปัญญาปัญญาของเราเต็มแล้วก็คิดอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเราจะสงเคราะห์คนอื่นการให้ทานเราสงเคราะห์ตัวเราเองสงเคราะห์ตรงไหนและบรรดาท่านพุทธบริษัทสงเคราะห์ตรงที่เราให้ทานเราตัดโลภะความโลภเพราะความโลภมันเป็นรากเหง้าของกิเลส ถ้าเราเป็นท่ายของความโลภเราก็ต้องเกิดมามีความทุกข์นี่ให้เป็นแล้วคนเขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณช่างเขาเขาจะเห็นว่าเราดีแล้วเราชั่วไม่สำคัญเราให้เพื่อทำลายความชั่วที่มันจมอยู่ในสันดายของเราให้มันหมดไปคือความโลภหรือว่ามัจฉริยะความดันนีแน่นเหนียว เมื่อความโลภไม่มีสักต,ตัวเดียวความเบาใจมันก็เกิดลอยตัวได้แลแว้วบรรดาท่านพุทธบริษัทเราเป็นคนใกล้พระนิพพานเต็มทีนี่ปัญญาเขาใช้กันอย่างนี้นี่ตอนที่เรามารักษาศีลรักษาเพื่ออะไรกันการไดี้สาศีลน,นั้นมันเป็นพื้นฐานที่เราจะให้แต่เราเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน เพราะเป็นบันไดขั้นที่สองที่เรานำมาในงับโทสะกับพยาบาทนี่ทำลายอารมณ์ชั่วความบุ่นไาย้นใจความเล่าร้อยข้นใจความโหดร้ายข้นใจนี่การรักษาสินน,นีบ้บรรดาแานพุทธบริษัทแต่นหลายเราไม่รักษาเพื่อความโลภเพื่อให้ใครเข้ามาบูชา ไม่ต้องการในคนเข้ามาบูชาไม่ต้องการให้งขาาองเขามาสรรเสริญใครเขาจะบูชาใครจะสรรเสริญเราหรือไม่ไม่สําคัญเรารักษาศีลน,นี้นั้นเราต้องการอย่างเดียวคือแงะรายฐานเขาโลภให้พินาศไปเรายังขุดรากไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตัดต้นโค่นต้นลงมางใช้ได้มันเหลือได้ต่อ ต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณระคันห้าเสีห้หมดเป็นอันว่าไอตัวแห่งความโลภความโกรธมันก็จะสิ้นรากสิ้นเงาสิ้นโคนมันไปนี่ใช้ปัญญาตัวนี้เข้ามาพิจารณาเรื่องการรักษาศีลต้องคุมศีลให้บริสุทธิ์คือไม่ทําเองไม่ให้คนอื่นเขาทําลายไม่ยินดีเมื่อคนอื่นเขาทําลายแล้วนี่ใช้ปัญญาพิจารณาตัวเดียว มาตอนเนกกรมมบารมีตอนทึ่บทเป็นตัวตัดฉากต,ตอนนี้มีอะไราการมาฉันทะเราระงับไปได้อำนาจอสุปกรรมฐานกับกายกตานุสติกดคอมันเข้าไว้แล้วก็ห้ามหันมานด้วยอำนาจของปัญญาพิจารณาว่าการมาคุณห้ามมีกายเป็นตัวนำ เราพอใจในกายเราพิจนารณาดในกายว่ามันสกปรกแล้วเอามันไว้ทําไมนอกจากจะสกปรกแล้วมันยังทําลายจิตใจของเราด้วยแล้วมันก็ไม่ช่วยให้เรามีความสุขเป็นปัจจัยหเกิดความทุกข์โยนทิ้งมันไปเส้นเลยขึ้นช่อว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยกันห้าแบบนี้จะไม่มีสําหรับเราต่อไปเลิกคบกันไปเลิกติดใจในกายไม่ว่ากายของใครทั้งหมด นี่เนคธรรมบารมีที่เขาใช้กันด้วยอำนาจเขาปัญญาเขาใช้ตัวนี้นี่มันเป็นของไม่อยากทำใจให้มันเต็มคำว่าเต็มระยะมันบกพร่องแยะจิตอื่นมันเข้ามายุ่งอารมณ์อื่นมันเข้ามายุ่งทำอารมณ์ให้มันเต็มให้มันเป็นปกติคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาการเป็นอรหันต์เป็นของไม่อยากอันนี้ตัวปัญญาไม่ต้องมาพูดกันมันไล่เบี้ยยางอื่นต่อไป เอาปัญญาเข้าไปใช้ในวิทยาความเพียรอีกตอนนี้เพียรตรนไหนเทียนตัดสังโยกสิบประการให้พินาศไปใช้สก,กายะทิฏฐิตัวเดียวเข้าประหัตประหารพิจารณาว่าถ้าภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่จึงของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราในเมื่อมันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราที่อย่างเดียวแล้วสิ่งอืง่นทั้งหลายในโลกมีอะไรเป็นของเราอีก นี่ต้องใช้ความเพียรวิริยะเอาปัญญาเข้ามาจับใช้ความเพียรให้มีประโยชน์ย้าวความเพียรไปประกอบเสียงที่เป็นโทษเข้ามาโยกไม่เอานี่ปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาที่เป็นปร,ม,ม,รมัตธรรมีจับความเพียรตัวนี้เขามายึดสังโยกเป็นสําคัญทําลายให้พินาศไป โยนร่างกายคือขันห้าทิ้งเส้นได้แล้วอย่างอื่นไม่เหลือบรรดาท่านพุทธบริษัทหาความเหลือไม่ได้ความเป็นอรหันพระกฏดกันตอนนี้นี่ถ้าเราใช้ปัญญาในด้านคันติบารมีความอดทนอดใจเขาก็อดทนก็ไว้ว่าอารมณ์อันใดที่มันเป็นอุปกิเล็กิเล็เล็กก็ดีกิเล็ใหญ่ก็ดีเรื่องความไม่มีที่มันจะเข้ามายับยั้งมันด้วยอำนาจคันติบารมี วิญญบารมีท้าทางบีงหนีแต่บังเอิญมันจะโกรธทันยั้งมันเขาไว้ไม่ยอมให้มันเข้ามายุ่งในใจอดทนอดกลั้นไม่ยอมหวั่นไหวไปตามเดิมหน่าย,ยของกิเลสมีความรักความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นยันมันเวิมำน่ายขันติมันจะเข้าประตูเฉยถ้าไม่เปิดยอมรับมันนี่แล้วเมื่อเราไม่เปิดประตูยอมรับมันมันจะมาได้ยังไงจะเข้าได้เนี่ย มันก็เดินวนมาวนไปวนไปวนมาเข้าไม่ได้มันก็กลับไปเองนี่ปัญญาต้องใช้ความเฉียบขาดเรื่อวงว่าถ้าเราทรงความอดทนไม่ได้เราตายซสดีกว่านี่ปัญญาเป็น,นปัญญาตัวสุดท้ายบารมียกยอดกันมแค่นี้นี่มาด้านสัจจะบารมีความจริงใจ ใช้ปัญญาควบคุมความจริงเข้าไว้เราเลือกไว้แล้วในสิ่งนี้มันเป็นของดีของเลวเลือกเอาความของดีเข้าไว้ทรงแต่ความจริงว่าเราจะค้นคว้าหาแต่ความดีเท่านั้นทำรายสก,กายติคือร่างกายให้พินาศไปตัดมันร่างกายไม่เป็นที่ไม่พอใจของเราความโลภมันก็ไม่มีความโกรธมันก็ไม่มีความหลงมันก็ไม่มี ไอตัวที่หลงใหญ่ก็คือหลงกายว่าเป็นเราเป็นพองเรานี่แหละมันก็นเลยหลงตัวอื่นต่อไปนี่เราทรงสัจจะไว้แล้ว่าเราจะจริงคือการทําลายกิเลสท,ทั้งสามประการให้บินาดไปโดยอํานาจของอริยสัจตอนนี้มาดิฐานนบรารมีเราตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราต้องการผลิพันอย่างอื่นไม่ไปใครจะไม่ยกยอปอปันยังไงเราไม่เอา เพราะว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธเจ้าทันดีกว่าเราเป็นกษัตริย์แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากมีความมีปัญญาทุกอย่างทุกอื่นสมบูรณ์บริบูรณ์พระองค์ยังไม่หลงตั้งใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็ไปจริงๆในเมื่อเราเป็นพุทธบริษัทชายหญิงของพระพุทธเจ้านี ในเมื่อพระองค์ทิ้งอย่างอื่นได้แล้วก็ทิ้งแล้วจะเก็บมันไว้ทําไมเราก็ตั้งใจตรงเฉพาะพระนิพพานใครจะชวนไปทางไหนฉันไม่ยอมไปไปที่เดียวคือพระนิพพานเท่านั้นตั้งใจไว้โดยเฉพาะทําอะไรนิดทําอะไรหน่อยเราทําเพื่อพระนิพพานนีคนที่มีปัญญาเขาใช่อย่างนี้ปัญญาเป็นบาร,รมีครอบจักรวาลน,นี่บอกแล้ว